สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ รวมทั้งเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่มารับชมลุงระวันนี้ด้วยนะครับ มีเพลงที่ขอขึ้นมาเพลงหนึ่งนะครับ บทเพลงของพี่เสกโลโซนะครับ อยากบอกว่าเสียใจนะครับ จริงๆแล้วเพลงนี้ผมก็ อัดไว้แล้วนะครับ ย้อนหลังไปดูได้นะครับ จะเป็นกีตาร์โปร่งตัวเดียวนะ ซึ้งๆ วันนี้ เพื่อนๆนะอยากจะเห็น ลุงระเล่นเพลงนี้เต็มๆนะครับ ให้มีกีตาร์ไฟฟ้าด้วยสโลว์ด้วยนะครับ ลุงระก็ จะเล่นแบบสไตล์ของลุงระเองแล้วกันนะ อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเอากีตาร์ตัวใหม่เล่นนะ ตัวนี้เลยฮะเพิ่งมาเมื่อวานนี้ครับสองตัวนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งฮะ มาพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวทยอยเล่นทีละตัวนะ เดี๋ยวเล่นตัวนี้ก่อนนะลองดูนะครับ ก็ฟังเพลงกันก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับ อาจเป็นเพราะฉัน เอง ที่ทำให้เธอ เสียใจ ทิ้งเธอไป ไม่มีใคร อีกคน คนนั้นคงเป็นเพราะฉัน เอง ที่ทำเธอมี น้ำตา ทิ้ง เธอมา อย่างไม่มีเยื่อใย หากแค่ได้พบได้เจอ อีกที หากวันนี้ได้มีสิทธิ์พูดไป อยากบอกให้รู้ความจริงข้างใน ฉันยังรักเธอ อยากบอกให้รู้ว่าฉันเสียใจ ฉันยังรักเธอ โอ้ยอยากบอกว่าเสียใจนะครับ เป็นบทเพลง ที่แนะนำขึ้นมานะครับ ว่าอยากเห็นลุงระเล่นเพลงนี้เต็มๆนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ลอง ติชมใต้คลิป ให้ลุงระดูบ้างก็ได้นะครับ ก็ ก็สไตล์ลุงระนะครับแบบนี้นะครับจะมี เล่น ถูกบ้างผิดบ้างนะ เข้ากันไปนะครับอย่าไปใส่ใจนะ <laughs> ดูเพื่อความสนุกเพลิดเพลินนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ได้รับชมรับฟัง ผมจนจบเลยนะฮะ อยากจะฟังเพลงอะไรอีกนะครับลองแนะนำใต้คลิปขึ้นมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมจะทยอยจัดให้นะครับสัญญานะครับด้วยเกียรติลูกผู้ชายเลยนะฮะ จัดให้หมดทุกคนนะครับถ้าเล่นได้นะ ถ้าเพลงไหนเล่นไม่ได้นะผมก็อาจจะเงียบๆไว้นะ <laughs> ห้ามทวงนะครับ ขอบคุณมากครับมีความสุขกันมากๆนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับ ออกไปไหนก็ ใส่แมสร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะครับ อย่าลืมกันเลยนะครับตรงนี้นะครับ วันนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนมีความสุขมากๆสวัสดีครับ